ความรักของคางคกในอ่างบัว ฉันเป็นคางคกเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ฉันต้องผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงรูปร่างก่อนที่จะโตเต็มวัย ตอนฉันโตเต็มวัยอาศัยอยู่บนบกและหากินเวลากลางคืน พื้นที่ที่ฉันอาศัยค่อนข้างจะเล็กๆ ฉันกินแมลงหรือสัตว์เล็กๆทุกชนิดที่มันจับได้ด้วยลิ้นเหนียวๆของฉัน ในฤดูหนาวฉันจะอาศัยอยู่ในโพรง ในช่วงฤดูแล้งพวกฉันจะมาผสมพันธุ์กันในน้ำ มาดูวงจรชีวิตทั้ง 4 ระยะของคางคกกันค่ะ ระยะที่ 1 คือไข่ ระยะที่ 2 และที่ 3 คือลูกอ๊อดและลูกคางคก และระยะที่ 4 ก็จะเป็นคางคก วงจรชีวิตในระยะแรกไม่มีการกินอาหาร เพราะมีอาหารสะสมจากไข่ หลังจากวางไข่ประมาณ 1-2 สัปดาห์
ดูคางคกขยัน
ไข่ก็จะฟักออกมาเป็นลูกอ๊อด ระยะที่ 2 และที่ 3 จะเป็นลูกอ๊อดและลูกคางคกอาศัยอยู่ในน้ำ มีหางเหมือนปลา ลูกอ๊อดจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างใช้เวลาประมาณ
นอนไหมเนี่ย
30-40 วัน เปลี่ยนรูปร่างโดยมีขาครบ4ขาและหางสั้นลงเรียกว่าลูกคางคก ก็จะไปรวมตัวกัน และจะย้ายไปยังแหล่งที่อยู่อาศัยที่ชื้น ซึ่งอยู่ใกล้เคียงในช่วงปลายฤดูฝน อาศัยอยู่ในน้ำจะใช้เหงือกหายใจ เมื่อขึ้นอยู่บนบกจะใช้ปอดหายใจ ขณะอยู่ในน้ำจะกินสาหร่ายที่อยู่ในน้ำหรืออาหารปลา ระยะที่ 4 ตัวเต็มวัยจะมีอายุประมาณ 9 ปี
ไปแล้วนะจะออก
ช่วงฤดูแล้งประมาณเดือนเมษายน
นะทั้งวันเฉย
คางคก
ไข่อยู่นี้
ก็จะมา
ตัวเนี่ย
เกิดความรักกันที่อ่างบัวนะคะ มาคอย
ไข่ยัง
คู่รักของตัวเองที่จะมาพบกันในอ่างบัว ความรักของทั้งคู่เกิดขึ้นที่อ่างบัว
อ้วนเลย
จากการรอคอยมานานในที่สุดก็ได้พบกันในอ่างบัวและเกิดการผสมพันธุ์
18 เมษายน 68 ค่ะ ความรักของฉันที่อ่างบัวมาอีกแล้ว นี่นี่นี่ตัวล่างเป็นตัวเมีย ตัวบนเป็นตัวผู้โอ้ยโอ้ยดูสิ ผสมพันธุ์กันใหญ่นะ นะ เดี๋ยวมีลูกเยอะอีกแล้วอะมีลูกเยอะอีกแล้วอะนะไม่ต้องหนีนะไม่ต้องหนีโอ้อยู่ได้เลยค่ะ มาอีกคู่หนึ่งแล้ว <laughs> คู่นี้น่ารักเจียว ดูสิเพลินเลยใช่ไหมเพลินเลยนี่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  สมเสร็จหรือยังโอ้ทำอะไรกันอยู่ ตกใจเหรอว่าถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายหรือไง วันนี้คางคกตัวเมียเอาไว้ไว้หนีหนีนี่คางคกตัวผู้อยู่ที่นี่นี่นู่นคางคกตัวเมียเอา ไข่มาเร็วอย่างเงี้ยผสมปุ๊บ ไข่มาเลย น่ากลัวรีดไข่ออกจากตัวเมียแน่เลยนะ พอตัวเมียหนีนะไข่ มาพาดอยู่ที่นี่ทันทีเลยนี่นี่นี่ไข่ของใครเนี่ยไข่ของเธอใช่ไหมนี่ นี่นี่ไข่ของเธอยาวเลยยาวขนาดนี้เลยใช่ป่ะ โอ้ยดูสิยาวขนาดไหนเนี่ยโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวเกิดลูกเยอะมากเลยเป็นแสนแสนล้านตัวเลย ไข่ยาวยาวยาวนี่ไข่แป๊บเดียวออกมาแล้วนะเนี่ยนี่ยาวเป็นเมตรเลยโอ้โหยาวมากเลยค่ะ ไข่คางคกนะ
วงจรชีวิตระยะที่หนึ่งคือไข่ ไข่ของคางคกจะถูกล้อมรอบด้วยสารใสคล้ายวุ้น เมื่อแม่คางคกพร้อมที่จะให้กำเนิดลูกก็จะวางไข่ เป็นสายยาวๆในลำธารหรือบ่อน้ำหรืออ่างบัว สามารถวางไข่ได้ทีเป็นพันๆฟองเป็น แสนๆฟองเลยค่ะ เราจะเห็นจุดดำๆเล็กๆ สีดำนั้นจะกลายเป็นลูกอ๊อดและกลายเป็นคางคกในที่สุด จุดดำๆที่เห็นในสายยาวนั้นยังเป็นตัวอ่อนอยู่
ดูสิ เป็นแบบเนี้ยเป็นสายแล้วก็มีดำๆคล้ายๆกับเม็ดแมงลักนี่แหละแต่มันเป็นเส้นเดียวยาวๆไข่ของใครไข่ของเธอหรือเปล่าเนี่ย ไข่ของเธอใช่เลยเนี่ยเมื่อกี้หนีทีเดียวไข่ออกมาเต็มมาเลยค่ะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่เอานี่อีกแล้วนี่อีกแล้วกลัวกลัวกลัวนี้ดีกว่านี้ดีกว่าอีกไหมมีอีกไหม เอาลองดูสิ
เนี่ยหมาเนี่ย
อุ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่ที่บัวเนี่ยไหนเป็นเส้นไงเอาโชว์เส้นเส้น โชว์เส้นเส้นหน่อยสิโอ้เป็นเส้นยาวๆอย่าง
ยาว
เจอไข่เป็นสายแล้วก็เอาไว้ดูสิ กลายเป็นลูกอ๊อดเต็มไปหมดเลยนะ เขาบอกว่ามันเขาเป็นคางคกนะ มาไข่เอาไว้นะ ในน้ำที่เลี้ยงบัวเนี่ยนะคะพอหยิบสายมาไว้ในนี้ก็ ไม่กี่วันนะคะ ประมาณ 4-5 วันเนี่ย กลายเป็นลูกอ๊อดแล้ว นะเดี๋ยวก็โตเป็นคางคกระยะที่2และที่3เรียกว่าลูกอ๊อด และลูกคางคกไข่จะฟักออกมาเป็นลูกอ๊อด
ออกมาลูกอ๊อดหรือลูกคางคกนั่นเอง
แป๊บเดียวเอง
ลูกอ๊อดจะมีหาง
2-3 วันเอง
และมีเหงือกและหายใจทางเหงือก มันต้องอาศัยอยู่ในน้ำเพื่อใช้เหงือกในการหายใจและมีขากรรไกรพิเศษสำหรับกินสาหร่าย สาหร่ายให้สารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงและมีสุขภาพดี
นะ ขยายพันธุ์ พ่อแม่สองตัวเนี้ยลูกออกมาเป็นแสนเป็นล้าน โอ้ อุ้ย โตเป็นลูกอ๊อดหัวโตเลย เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะตอนเล็กๆอยู่ในน้ำนะพอโตขึ้นก็ออกไปอยู่บนบกนะ ลูกอ๊อดกินอาหารปลาใหญ่เลยนะหิว หิวกินอาหารปลาใหญ่ นี่นะ นี่ก็ เดี๋ยวมีขาก็ออกไปอยู่ข้างนอกค่ะปลาหน่อยค่ะนะ แต่ไม่ให้เยอะนะ กินอาหารปลาค่ะ ให้เยอะเดี๋ยวน้ำเน่าค่ะ มากินอาหารปลากัน จะได้โตเร็วๆ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยนะเยอะแยะเลย กินกันใหญ่หิวหิวหิว เอาไหนขอดูขาหน่อย
นี่ขา นี่ขาเล็กๆอ่ะ
โอ้ขายาวๆกี่ข้างเนี่ย
สองข้าง
ไหนกี่ข้าง
สองข้าง
สองข้างปกติมันต้องมีกี่ขาสี่ใช่ไหม
อือฮึ
โอ้โหเก่งเว้ยเก่งเว้ยโอ้เห็นขาแล้วเหรอ มีสองแล้วเหรอโอ้ไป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 ที่เดิมของสาร เริ่มมีขาหลังก่อนสองข้างเลยนะสองขาเลยนะตัวนี้ โอ้พอมีขาหลังนี้วิ่งเร็วมากเลยนะ วันเดียวเองขางอกออกมาแล้วข้างหลัง7 มิถุนายน 68นะ นี่มีขาหลังแล้วนะ มีขาหลังสองตัวแล้วนะ นี่ตัวนี้ก็มีขาหลังแล้วค่ะ ตัวนี้มีทั้งขาหน้าขาหลังเลยนะโอ้ว่ายน้ำเก่งมากว่ายเร็วมากนะเนี่ยตัวเนี้ย นะคะ28 มิถุนายน 68นะตัวนี้มีครบ4ขาแล้วแต่หางยังยาวอยู่เลยนะ ต้องให้หางหดไปก่อนนะแล้วก็จะออกไปข้างนอกได้นะนี่อยากจะออกแล้วเนี่ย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 นะ นี่อยากจะออกไปข้างนอกมากเลย10 มิถุนายน 68ดูวันเดียวหางกุดหายไปเลยนี่นี่ นี่ตัวนี้ก็หางสั้นลงแล้วค่ะ นี่นี่แล้วก็หายไปหลายตัวเลยไม่รู้หายไปไหนนะเดี๋ยวไปปล่อยอ่างปลาดีกว่านะเราอยากจะออกแล้ว2 มิย.68ดูตัวนี้สิ มีขาหน้าขาหลังแล้วค่ะ แต่ยังอยู่ในน้ำนะไม่ขึ้นมาบนบก นี่มีขาหลังแล้วค่ะ เนี่ย28 มิถุนาเนี่ยถ้าคางคกเนี่ย ขาครบ ขาหน้าขาหลังครบสี่ขาแล้วนะ แล้วก็หางกุดแล้วนะ แสดงว่าอยากจะอยู่บนบกแล้วค่ะ อยู่ในน้ำมานาน นะ อยากจะ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะ จะเป็นครึ่งบกแล้วนะ ครึ่งน้ำมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่เป็นลูกอ๊อดนะ อ่ะ เรามาปล่อยไว้ในอ่างบัวนะ เดี๋ยวเขาจะกระโดดนะ ไปอยู่บนบกได้นะ อ้าว มาอยู่ในน้ำนี่ก่อน ให้มาอยู่อ่างบัวแล้วหงายท้องเลยเหรอ ฮะทำไมหงายท้องเลยล่ะ เป็นอะไร ฮะ ฮะ เดินไม่ไหวเหรอ อุ๊ยตายหงายท้องเลย อ่ะกลับตัวใหม่ กลับตัวใหม่ อ่ะ มาอยู่ในอ่างบัวแล้วนะ เตรียมจะหนีขึ้นบกแล้วนะ เนี่ย ตอนเล็กๆก็อยู่ในน้ำเนี่ยค่ะ พอโตขึ้นนะ หางหดก็ไปนี่ มีสี่ขาก็เตรียมจะขึ้นมาอยู่บนบกแล้วนะ นะ พวกนี้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ เป็นคางคกเลยนะคางคกนะ โอ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอ มาจากไหนเนี่ย ตัวเนี้ยไม่เคยเห็นเลย โตแล้วหรือไงคะ
ระยะที่ 4 คางคกเป็นระยะสุดท้าย ตอนนี้เติบโตเป็นคางคกตัวเต็มวัยมีขาหลังสองขาขาหน้าสองขาใช้กระโดดไปมาบนบก หางของมันหายไปแล้วและ ปอดของมันก็พัฒนามันหายใจ
กันแล้วนะแม่กับลูก
ทาง ปอดเมื่อมันอยู่บนบก
กันแล้วนะแม่กับลูกอ่ะแม่หนีแล้วนะไม่ยอมมาดูลูกเลย ลูกจะไปแล้วนะจะออกข้างนอกแล้ว อยู่นิ่งเลยเป็นอะไรเปล่า ฮะตายไปยัง ฮะหนูตายไปยังอ้าวยังไม่ตายยังไม่ตายยังว่ายน้ำอยู่ นอนหลับอยู่ <laughs> โอ้ยนอนหลับอยู่โอ้ไม่เป็นไรอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละนะ ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี โอ้ไม่ต้องหนีค่ะ